เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons Td ภาค หก นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมี Challenge แบบไหนรอๆกันอยู่เปิดกล่องมาค่อนข้างโอเคเลยนะไหนดูซิ Monkey Elite Challenge Level หนึ่ง อันนี้คือ Level หนึ่ง ของเขาอย่างนั้นหรอ อืม ให้เล่นได้ทั้งหมด สิบหก ตัว จำกัดสายแบบเห็นได้ชัดไม่มี tier ห้าเลยสักตัวให้ hero เป็นควินซี่ อือหือ มันจะธรรมดาไปถึงไหนกันครับ แต่การจะไปให้ได้ถึงด่านหนึ่งร้อยนั้น ไม่ง่ายเลยครับ เราต้องค่อนข้างที่จะจัดทีมมาอย่างดีจริงๆ จัดตัวต่างๆมาใช้ ตัวทำลายพังตัว มีแค่วิสาดอย่างเดียวเท่านั้น โหยด่านนี้ ผมบอกเลยว่าด่านนี้ อาจจะ อาจจะนะ ไปไม่ถึงด่านร้อย เป็นด่านที่ท้าทายมาก ผมบอกเลย เป็นด่านที่ท้าทายมาก เริ่มต้นมาเราต้องใช้ hero อยู่แล้ว แต่ตำแหน่งอะถ้าเราวางไม่ดีนะ เราจะโดนบังด้วยพวก เขาเรียกว่าอะไร ตอไม้พวกนี้ครับ คือจุดดีๆอะมันคือจุดที่อยู่ข้างบนตรงนี้ hero จะสามารถ ใครก็ตามที่อยู่ข้างบนตอไม้ตรงนี้จะสามารถตีได้ตลอดเวลาครับ ถ้าตรงนี้มันก็ดี แต่ตรงนี้มันก็ไม่ได้แย่ คือจุดข้างบนเป็นจุดที่ดีมาก ไว้ข้างบนหน่อย เอา hero ไว้ข้างบนหน่อยเพื่อให้เขาสามารถที่จะตีตั้งแต่ต้นยันจบได้ ตรงนี้ไปเลยไป เหมือนจะออกแนวเน้นไปตีข้างหลังซะมากกว่านะ ถ้าไว้ตรงนี้ โอเคครับ ด่านนี้การเงินค่อนข้างต่ำมาก ตัวที่จะช่วยเราได้อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นเจ้าวิสาที่สามารถทำลายพังตัวได้เพื่อปลดล็อกตัวอื่นให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการเล่นครับ แล้วก็ยังมีวิสาที่คอย เอ้ย มามี druid ในการทำลาย regen ได้ แต่ regen ไม่น่าใช่ปัญหาอะไรถ้าเราเล่นแบบวางแผนมาดีจริงๆนะ ผมว่าตัวหลักในการต่อสู้ของเราน่าจะต้องใช้เป็นวิสาเพราะว่าวิสาสาย Phoenix เนี่ยมันแอบโอเค แต่ต้องเสียตัวหนึ่งไปเล่นสายทำลายพังตัวนี่นะสิ อือหือ ด่านนี้ไม่ง่าย ขอสตาร์ทก่อนเลยแล้วกัน แล้วค่อยคำนวณไปด้วยระหว่างที่เล่นอยู่ ตัวหลักของผมเหรอ ด่านนี้ไม่ ไม่สบายอย่างที่คิด จริงๆมันไม่สบายอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้เล่น tier ห้าเลย ในเมื่อ ในเมื่อเขาไม่ได้ให้เล่น tier ห้าเลย ผมว่าสายการเงินก็คงจะไม่จำเป็น เอาวิสามาก่อน ฮะ ทำไมมันวางไม่ได้เนี่ย หมอมันติดกับ hero เกินไป อ่ะ โอเค วิสาตัวนี้ผมจะเอาเป็นสาย อ่า สายเขาเรียกว่าอะไร สายล่างครับ เพื่อเป็นสายทำลายพังตัว ให้มันอยู่ข้างบนเอาไว้ เพื่อให้ความสามารถในการทำลายพังตัวมันสูงขึ้น เดี๋ยวทำไมไฟจุดในจุดไม่ค่อยดีเลย หวังว่ามันจะหวังว่าเวลามันเดินลงมาหน่อยมันจะโดนไฟอันนั้นด้วยนะ แต่ประเด็นหลักของเจ้านี่คือให้ให้ทำลายพังตัวเท่านั้นแหละ ถ้าผมอัพเจ้านี่เสร็จ การต่อสู้ช่วงต้นเกมก็จะสบายละ ควินซี่สามารถตี strong ได้เบื้องต้น อันนี้คือลิงตัวที่สองของผม รวมจาก hero แล้ว อันนี้คือตัวที่สองระวังได้ทั้งหมด สิบหก ตัว แต่จำนวนที่มันให้เล่นมันก็จำกัดมาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้น สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบหก ตัวผมว่า ได้ ผมว่าได้ ตัวหลักของผมต้องเป็น wizard พ่นไฟ ผมว่านะ อืม ไม่ได้ให้เล่นแบบ sniper ก็ไม่มี ไม่ไม่ใช่ super monkey ก็ไม่มี มันทำให้ความสามารถในการ โจมตีแรงๆของเรามันหายไปเยอะมากๆเลยครับ ผมว่าไอ้ตรงตอข้างบนเนี่ย ต้องต้องต้องสร้างประโยชน์ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ก่อนอื่นผมเอาทำลายพรางตัวมาก่อนเพื่อแบบขจัดสิ้นไปเลยแล้วกันเรื่องพรางตัว ขจัดสิ้นไปเลย เอาให้เอาให้มัน ตอบโจทย์จบไปตั้งแต่แรกไปเลยครับ งั้นก็เอามาเลยแล้วกัน ระยะโจมตีก็จะกว้างขึ้นด้วย น่ารักขึ้น โอเค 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 จุดไฟเผานิดนึงอะไรที่มันเสีย ผมอยากให้มันจุดตรงเนี้ย แต่มันดันไปขวามาหน่อยนึง นิดเดียวเองแท้ๆ ผมไม่แน่ใจว่ามันโดนหรือเปล่านะ แต่ ไม่ชัวร์ เรื่องนี้ผมไม่ชัวร์จริงๆ โอเคครับ ตัว wizard เราได้ tier สามมาแล้ว ใช้ในการทำลายพรางตัวเพื่อให้ตัวที่ไม่สามารถมองเห็นพรางตัวได้นั้น มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น นั่นแหละ ความสามารถในการทำลายพรางตัวที่ดีเยี่ยม เพราะฉะนั้น sniper นี่ ผมไปคู่ไปสายล่าง สายล่างคู่กับบนเนาะ ก็แรงแรงเอาการเหมือนกันนะ โจมตีได้สุดๆเลย เร็วสุดๆ แล้วก็ สบายใจว่ามันหลุดนะนั่นน่ะ เพราะมันยังมีแบบวึ้ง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 ไง ผมว่าเอา sniper สายล่างมาช่วย น่าจะสวยเหมือนกันนะ sniper ควรอยู่ข้างบนอีกคนหนึ่งอะครับ คือด่านเนี้ยทุกหลายคนมากควรที่จะยืนอยู่ข้างบนตรงนี้ครับ โอเค sniper ยิงเป็นสายแรงครับ แล้วก็เอาให้โจมตีเร็ว เจ้านี่จะเป็นตัวช่วยในการทำลายหลายๆตัวเลย ทั้งตัวเหล็ก ทั้งโมแอปต้องอยู่ที่ sniper ยังดีที่สามารถ spam sniper ได้จนถึง tier สี่ แล้วก็มีได้สามตัวค่อนข้างเยอะ อืม เรื่องพังตัวเดี๋ยวให้ wizard ช่วยเอา ผมเลยไม่ต้องอัพสายกลางนะ แต่ถ้าอัพสายกลางเราก็จะได้กระสุนกระจาย แต่ผมเอาแรงในนัดเดียวดีกว่า โอเคครับ ด่านนี้เราอาจจะชนะได้ด้วย sniper ก็ได้นะ spam sniper ขึ้นไปข้างบนให้หมด โอเค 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 เบื้องต้นยังแอบดีแล้วถ้าเราเล่น sniper ก็ ด่าน สี่สิบ ไม่น่ามีปัญหาถ้าเราอัพเยอะขนาดนี้นะครับ เสียดายที่เราไม่สามารถอัพสายบนเพิ่มขึ้นได้อีกสักระดับหนึ่ง มันจะสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราเล่นตามที่ ที่เขาให้เราครับ เราต้องเล่นตาม condition ที่เกมเขาจัดมา แล้วเราต้องเอาชนะให้ได้ ไม่ว่าเขาจะกดดันเรายังไง เขาจะพยายามใช้วิธีอะไรก็ตาม เราต้องชนะให้ได้ ตามเงื่อนไขของเขาครับ มันคือความท้าทาย มันคือความท้าทายครับ ที่เราจะต้องฝ่าไปให้ได้ ผมเพิ่ม sniper ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเพื่อเพิ่มพลังในการทำลายขึ้นไปอีกครับ แน่นอน sniper จะเป็นสายโจมตีเร็วทุกตัว ทีนี้ความสามารถในการต่อสู้กับเซรามิกก็โอเคแล้ว พอมีตัวทำลายพังตัวให้ผมว่าหนทางใน ในการที่จะไปให้ได้ด่านร้อยเนี่ยมันเริ่มมีมากขึ้น แต่จะหวังพึ่งแค่ sniper ตัวเดียวก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แล้วตอนนี้เราใช้ไปแล้วสี่ตัว ได้สิบสองตัวจำนวนก็ยังเยอะอยู่นะ ถ้าเราแบบว่าเน้น เราชนะ เราชนะ challenge ธรรมดาแบบเร็วมาก ง่ายมาก แต่การจะไป อู้ได้รางวัลเป็น super monkey ศูนย์สองหนึ่งอย่างนั้นเหรอ อู้โอเค โอเค โอเค ได้รางวัลค่อนข้างจี๊ดอยู่ แต่เราจะต้องทำการซื้อ เพิ่มจำนวนความแข็งแกร่งของตัวต่างๆออกมาให้เยอะกว่านี้ครับ sniper ทำหน้าที่ได้ดีมาก ผมบอกเลย ยิงปืนกลเข้าไป เพิ่มไปอีกตัวหนึ่งครับ sniper จะเป็นคนสอย สอยตัวแข็งๆ ให้มันพังแบบเร็วๆ แล้วเราต้องรีบหาตัวอื่นในการจัดการทำลายพวกกลุ่ม พวกตัวเซรามิก อะไรพวกเนี้ย หรือว่าพวก bloon ธรรมดาจำนวนเยอะๆ เราต้องรีบหา หาข้อนี้ให้ได้ครับ อันนี้เราซื้อไปแล้วห้าตัว เดี๋ยว wizard tier สี่ผมก็ต้องซื้อเหมือนกัน สาย Phoenix Lord ผมก็ต้องมีครับ ไม่มีไม่ได้ครับ เยี่ยมมาก sniper ช่วยกันยิงหน่อย แต่ wizard ตำแหน่งเนี่ยสิจะไว้ตรงไหน ข้างบนอีกเหรอ ตอนแรกผมเห็น อ่ะ เจอละ wizard เนื่องจากว่าเรามีตัวที่ช่วยทำลายพังตัวให้แล้ว ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาเป็นสายล่างเพื่อเพิ่ม ให้เขาสามารถตีพังตัวด้วยตัวเองเป็นเลยไหม หรือว่าจะเอาเป็น Guide Magic รวมกับ Arcane Blast มันจะโจมตีได้ดียิ่งขึ้นไง แต่ Intense Magic ก็ดี Intense Magic เป็นสายที่ดีมาก เอา Phoenix มาก่อน เอา Intense Magic แล้วกัน โอเค ผมว่าโดยรวม มันเริ่มดีขึ้นหน่อยละ เดี๋ยวผมจะแอบเสริม ไม่แอบอะเสริมเลย เอาเชมิด สาย buff ครับ สาย buff ครับ เอาเป็นสายน้ำยาที่พื้นหน่อยแล้วกัน เผื่อไว้ แล้วก็จะเพิ่ม tack shooter มาตรงกลาง แต่ไม่รู้ว่ามันจะสามารถโจมตีถึงหรือเปล่านี่นะสิ เพราะว่าตำแหน่งของมันอะ เหมือนศัตรูมันก็พยายามจะหลุดมาให้ได้นะครับ น่ากลัวจริงๆ เป็นสายมอแท็กเนี่ยแหละน่าจะดีกว่า แล้วก็เป็น faster shooting ตำแหน่งมันอาจจะยังไม่ได้น่ารักแบบซะทีเดียว แต่ก็โอเคอะ โอเค Overdrive ถ้ารวมคู่กับ Alchemist เข้าไปอะมันมันใช้ได้ครับ แต่ถ้าไม่ได้รวมกับ Alchemist เนี่ยมันจะค่อนข้างด้อยลงนิดนึง แต่ผมต้องเริ่มหา tier สี่ตัวอื่นเพิ่มขึ้นมาอีก Juggernaut ไม่ไม่น่าใช่คำตอบของผมในด่านนี้เลย โอ้ Bomb Shooter Bomb Shooter ได้อยู่ ผมว่าตรงนี้มันน่าจะยังมีพื้นที่เล็กน้อย มันเล็กน้อยเกินไปจนไม่มีนั่นเองครับ เสียดายจัง แต่ไม่เป็นไร โอเค บี เอฟ บี เราทำลายได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตอนนี้ Tack Shooter ยังใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ถ้ามันบุกมาเยอะๆนิดนึงอ่ะมันจะทำครับ แต่ถ้าไม่ดีผมขายทิ้งแน่ เรายังมีเงินมากพอที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ ผมว่าบูมแมลงเพิ่มขึ้นมาดีกว่า บูมแมลงสายนี้ครับ แวบเกรฟ ถ้าจะให้ดีต้องเอาให้ตีเหล็กเป็น แต่เจ้านี่จะเสริมการทำลายพวกตัวเซรามิกให้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เพราะว่ามีการโจมตีชิ่งใส่คนอื่นได้นั่นเอง สวย แต่ว่าพยายามเอาไว้ฝั่งทางซ้ายดีกว่า โอเค เพิ่มไปอีกตัวหนึ่งครับ เราใช้ไปแล้วกี่ตัวหนึ่งสองสามหกแปดสิบตัว ได้แค่หกตัวเท่านั้นครับ ต้องเลือกให้ดีจริงๆอ่ะ ผมละกังวลจริงๆเลย พลังในการทำลายของผมยังต่ำยังต่ำสู้ไม่ได้อยู่ โมแอปเหรอ ว่าแบบนึกว่ามี sniper แล้วจะช่วยได้ในจุดนี้ แต่ว่ายังช่วยได้ไม่สุดครับ ผมว่าต้องมี bomb shooter ต้องมี bomb shooter เอาเป็นสายกลางแล้วกัน เพื่อที่สามารถทำลายโมแอปได้ดียิ่งขึ้นครับ อ่ะ อือฮึ เรายังวางได้อีกไม่กี่ตัวเท่านั้น วางนี่กี่ตัว ห้าตัวครับ ก็ ก็ยังโอเคหน่อยนะ ผมแล้วกังวลจริงๆเลย ถ้าเราเจอแบบ ดี ดี ที อย่างเงี้ย เจอตัวระดับที่สูงขึ้นไปอีกอะครับ ผมเก็บเงินก่อนแล้วกัน เอาไว้แบบขายแล้วก็เปลี่ยนกลยุทธ์ต่างๆ อย่างตอนนี้ Tack Shooter ตัวนี้ใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้อยู่ เพราะว่ามัน มันไม่ค่อยได้รับการโจมตี มันไม่ค่อยแบบมีคนบุกเข้ามาใกล้จนเขาสามารถโจมตีได้เท่าไหร่ เดี๋ยวลองเริ่มวัดจากด่าน ซี โอ เอ็ม จี ครับ แต่โดยรวมตัวเล็กๆอะเสร็จเรา แต่อย่าลืมว่าเราต้องทำการป้องกันให้มันสามารถสู้กับเจ้าแบทได้ด้วยนี่นะสิ อีกห้าตัว ก็คือว่าเราห้ามใช้สามตัวจากตัวที่เห็นอยู่ ห้ามใช้สามตัว เงินเราค่อนข้างโอเวอร์ เรามีตัวทำลายพังตัวอยู่ ก็ช่วยได้เยอะนะ ช่วยได้เยอะมาก อือฮึ ทำ damage ได้ใช้ได้อยู่ ตัวเซรามิกก็มีเจ้าพวกบุมแรงคอยช่วยอยู่ด้วย คอยโยนใส่ ถ้าโยนใส่ได้ทีก็ ก็เจ็บหนักอยู่อะศัตรูอะ จัดไปครับ <coughs> บี เอฟ บี อืม กองนี้ โอเค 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 กองที่แบบเป็นตัวธรรมดาเนี่ยค่อนข้างที่จะเสร็จเราครับ กองธรรมดาเสร็จเรา แต่ขอลอง ซี โอ เอ็ม จี ก่อน ด่านนี้ค่อนข้าง challenge นะ ผมบอกเลย ด่านที่ ไม่ได้ ให้เรารู้สึกสะดวกสบายมากเท่าไหร่ จะเป็นด่านที่ค่อนข้างท้าทายสำหรับผม ตอนนี้เรามีเงินอยู่ สามหมื่น จะซื้ออะไรก็ได้อะตอนนี้ สำหรับระดับที่เขาให้เราเล่นนะ จะซื้ออะไรก็ได้ครับ โอเค โอเค เจ็ดแปดยังไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะ เจ็ดแปดยังไม่มีปัญหา ปัญหาน่าจะมาหลังจาก แปดสิบ เป็นต้นไปนี่แหละ ทำไมถึงด่านนั้นเป็นต้นไป เพราะ ซี เอ็ม จี เหมือนจะหลุดมาไหมครับ เพราะ ซี เอ็ม จี เราไม่แน่ใจไงว่าพลังในการทำลายของเรามันเพียงพอหรือเปล่า เห็นอย่างนี้เราอยากเพิ่ม druid มาทำลายแบบตัว regen เลยอะแต่ regen เราสู้ได้ดีเกินไปก็เลยไม่จำเป็นต้องมี ต้องมีตัวเสริมไปมากกว่านี้ ไม่งั้นน่ะเราต้องเสริมจริงนะเนี่ย ใครล่ะ นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วการบุกของมันเริ่มแบบ มาหลายประเภทมากๆด่านแปดสิบครับเดี๋ยวดูแต่ตอนนี้ผมยังไม่เคยกดความสามารถของใครเลยนะ จะเก็บเอาไว้ก่อนครับเอาไว้ว่าแบบว่าเอ้ยต้องใช้ไหมเออถ้าต้องใช้ก็เรายังมีนะให้เราให้เรานึกถึงคำนี้เอาไว้นั่นเอง โอเคโอเคโอเค ตัวเซรามิก มันทำอะไรเราไม่ค่อยได้ครับ เหมือนมันจะหลุดแต่ว่าไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวมันจะมาเจอกับเจ้านี่ของเราอีกทีหนึ่งบูมแรงบูมแรงผมปรับเป็น first เอาไว้ กันหลุดโดยแท้จริงเลย กันหลุดโดนไฟโดนทุกๆอย่าง มันก็หลุดยากอยู่อ่า เฮ้ยเดี๋ยวแต่ถ้ากองเซรามิกนั้นหลุดแล้วก็ ใช้ลูกธนูนิดนึงกองเซรามิกเริ่มเป็นปัญหาแล้วครับ เริ่มเป็นปัญหา ผมต้องปรับฟีนิกซ์ให้กลายเป็นตี first ครับผม เริ่มเริ่มปรับเปลี่ยนนิดนึง ตัวเซรามิกนี่ยังไงก็ยังเป็นปัญหาระดับชาติอยู่ดี hero ยิงเร็วแล้วก็ปรับเป็น first ซะ hero ต้องยิงตัวเซรามิกแล้วต้องให้ sniper กับ ตัวอื่นนั้นยิง strong ไป ดี ดี ที มาผมยังกังวลอยู่เลยว่าจะชนะยังไงเนี่ย เฮ้ยเยอะจังเลยอ่ะลูกธนูหน่อยนะ คือกองเซรามิกที่มาไม่หยุดนี่แหละ ฟีนิกซ์ช่วยนิดนึงครับ โอเค โอ้ รู้สึกลำบาก รู้สึกลำบากมากๆนายช่วยเราได้ไหม ระดับมันต่ำไปอะ หรือว่าเราต้องเอาใช้เป็น Blade Maelstrom ขายเจ้านี้แล้วปรับเป็น Blade Maelstrom ดูไหม อย่างน้อยเราก็มีความสามารถกดเพิ่มขึ้นมาอีกผมว่าด่านนี้นี่ต้องกดความสามารถเอาอะครับ ขายไปก่อนก็ได้เงินเราเยอะ และการอัพสายนี้ข้อน่ารักอีกอันหนึ่งก็คือ นี่น่าจะเอามอ มันสามารถกด skill อยู่ข้างบนตรงนั้นอะมันทำ damage ได้ค่อนข้างดีไง แต่ว่ามันก็กดได้แค่แป๊บเดียวจริงๆนะ ลุ้นจังเลย ยิงนิดนึงนะช่วยหน่อย ธนู Blade Maelstrom ครับ อืม มีวิธีหนึ่งคือปรับให้ sniper ตัวหนึ่งเป็นตี first ครับ เพื่อช่วยในการทำลายเซรามิกให้ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง ถ้าอยู่ตรงนี้ก็โดนความสามารถเข้าไปซะเถอะ ยิง เหมือนจะหลุดแต่มี sniper ช่วยยิงอยู่ตัวหนึ่งครับ ยิงเร็วสิ ควินซี่ โอเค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  นี่ครับ Blade Maelstrom ครับถึงแม้ว่า cooldown จะสั้นแป๊บเดียวเฮ้ยไม่ใช่ถึงแม้ว่าระยะการกดมันจะแบบแป๊บเดียว แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยเนาะ ไม่งั้นผมอาจจะต้องเปลี่ยนตัว wizard ตัวหนึ่งให้กลายเป็น สาย Phoenix เหมือนกัน เราไหวไหมเนี่ยทำลายพังตัวแล้วใช่ไหม sniper ยิงมัน เออ สวย ยิงเบานะ แต่ยิงอะ กองเซรามิก มาแล้ว โอเค ใช้ความสามารถครับ ยิงทำ missile ถล่มไปแล้วก็ Phoenix มาช่วยเลยแล้วกัน ด่านร้อยจะไหวจริงๆเหรอ Blade Maelstrom แบบตรงตรงกลางเน้นๆครับ ด่านนี้นี่ต้องมอบความลำบากให้กับทีมนี้จริงๆเลย มันเหมือนจะง่ายนะ แต่มันมันไม่ง่ายไม่ง่ายครับ มันไม่ง่ายเพราะเราดันตัวเองให้ไปด่านร้อยเนี่ยแหละ Phoenix ช่วยหน่อย Blade Maelstrom ด้วยอะ ความสามารถของ hero สามารถใช้ได้แทบจะบ่อยแล้ว โอเค ไม่ต้องกดความสามารถครับ เก็บเอาไว้ เก็บไว้ด่านนี้ ดี ดี ที มาแล้ว Phoenix ช่วยหน่อย โอเค เยี่ยม Phoenix แล้วถ้าด่าน เก้าสิบห้า ล่ะ จะสู้ยังไง ผมว่าเราต้องเสริม something ขึ้นมาในทีมนี้ละ ต้องเสริมอะไรสักอย่างหนึ่ง น้ำยาเหรอ น้ำยาเหนียวหนึบนี่เหรอ น้ำยาเหนียวหนึบ คู่กับใหญ่ขึ้น ให้มันโดนเยอะขึ้นหน่อย แย่แล้ว เหนียวหนึบ เพิ่มความ slow ครับ นี่คือเอาไว้สู้ ดี ดี ที โดยเฉพาะเลยนะ หมุน กดความสามารถ ควินซี่ ยิง missile ถล่ม โอเค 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 ด่านเก้าสี่เสร็จเรา จริงหรือเปล่า ทำไมเหมือนจะหลุดแต่ไม่หลุดครับ ไม่ยอมง่ายๆครับทีมเรา พอ ดี ดี ที มาเท่านั้นแหละ ผมหวังพึ่งในตัวนี้มากเลยนะเจ้ากลูกันเนอร์เนี่ย เพราะเขาจะสามารถที่จะ ติด ความเหนียวหนืด ได้ตลอดเวลา บ้า ดี ดี ที ด่านนี้ ไม่พออย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ไม่พออย่างแรงเลย เมื่อใดก็ตามที่ Phoenix หมดนะ เมื่อนั้นก็คือเราจบ เพราะฉะนั้น ด่านนี้เราต้องปรับเปลี่ยน กลยุทธ์นิดนึง ด่านนี้เราต้องเพิ่มอะไรสักอย่าง ผมว่า Blade Maelstrom เพิ่มก็น่าจะได้อยู่นะ เพราะ Blade Maelstrom ผมเห็นจากเมื่อกี้แล้ว รู้สึกว่า cooldown มันจะสามารถกดได้สองครั้ง งั้น กลับไปใหม่ครับ อีกนิดนึงจะถึงด่านร้อยอยู่แล้วแท้ๆ ผมไม่ยอมง่ายๆหรอก แต่ว่าถ้าไม่ได้ไว้ข้างบนก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ แต่ข้างบนก็แน่นซะเหลือเกิน ต้องใช้ Blade Maelstrom แต่ Blade Maelstrom มัน มันตีเหล็กไม่เป็นนี่หว่า ใช่ มัน มันไม่โดนเหล็กครับ มันไม่โดนเหล็กก็เลยยากนิดนึง ต้องทำให้ทุกคนตีเหล็กได้ดีกว่านี้เหรอ Bomb Shooter ใช้ไปแล้ว จะมีใครช่วยได้อีกอะ ทอร์นาโดไม่น่าใช่คำตอบ อันนี้เหรอ น้ำยาสายนี้เหรอ มันก็ไม่ใช่ว่าแย่นะ มันค่อนข้างดีด้วยซ้ำ ลอง ลองวางตรงนี้ไปก่อน ถ้าไม่ได้ค่อยเปลี่ยน โอเคนะ แล้วก็ต้องเพิ่มอีก ไหนๆเราวางได้อีก อ่า สามตัว วางไปเลยแล้วกัน Tack Shooter Tack Shooter ตีเหล็กไม่เป็น druid ยังพอได้บ้างนิดๆ แต่ก็ดูท่าทาง option จะไม่มีเหมือนเดิมอะ มันเป็นตำแหน่งที่แย่มากเลยครับ หรือว่าเราจะเอา druid สายกลางดี เพื่อไว้จับเหรอ มานับได้ถึง tier สามมันก็ไม่ต่างอะไรกับ tier สี่ เพราะฉะนั้นไม่เอา เอาเจ้านี้แหละ ให้มันมีความสามารถในการเป่านิดนึง อ่ะลองแค่นี้ดูก่อน เก็บความสามารถไว้ให้ดีๆ คือข้อเสียเปรียบของด่านนี้คือเราต้องทำลายพังตัวก่อน โอเค ใช้ทุกอย่าง ตอนนี้แหละ skill Blade Maelstrom มองไม่เห็นเลยว่าใช้ Blade Maelstrom ไป แย่แล้ว เราก็จะโดนเหมือนเดิมครับ โดน overwhelm ด้วย ด้วยจำนวนที่ไม่หยุดสักทีของมันเนี่ยแหละ ไม่รอดครับ แต่ทำไมมันดูเหมือนจะรอด ปรับ sniper เป็นยิง first ดูไหม ขออีกที ผมยังเชื่อว่าเราน่าจะไหว ทำใจไว้ละ ทำใจไว้ละ คง คง คงไม่สมบูรณ์หรอก แต่ก็ คงทำอะไรได้บ้างอะ druid ผมไม่รู้ว่ามันมีผลช่วยได้มากน้อยขนาดไหน ผมว่า druid เปลี่ยนสายครับ druid เป็นสายเป็นสายจับ เป็นสายจับ คู่กับไฟฟ้าช็อต เปลี่ยนสายดู ผมไม่กดความสามารถหรอก แต่ให้มีเอาไว้ แล้วก็รู้สึกว่าเจ้าอัลเคมิสสายน้ำยาระเบิดเนี่ย มัน มันแอบน่ารักอยู่บ้าง เอาให้โจมตีได้เร็ว แล้วก็ ต้องเพิ่มเข้าไปเลย ต้องเพิ่มอะไรก็ได้ที่เราต้องเพิ่ม แต่ต้องเพิ่มทันทีตั้งแต่ตอนนี้ Blade Maelstrom อีกตัวครับ โอเค หมอแท็กไป ตัวสุดท้าย โอเค แล้วก็ปรับ sniper ให้ยิงเป็น first ซะ ลองดูครับ ลองดู มาแล้ว บ้า น้ำยาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอ้ยไม่ใช่ ลูกธนูฝนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บ้าเอ้ย มันมันดูแย่กว่าเดิมอีกนี่ ไม่ เราไม่ยอม ต้องยอมแล้วมั้ง Blade Maelstrom ช่วยด้วย Blade Maelstrom มันเป็นเหล็ก กดเงินมาแล้ว ไม่ช่วยหรอกกดเงิน sniper ยิง ยอม ไม่ไหว ด่านนี้มัน นั่นเกินไป อืม หรือว่าต้องใช้ Alchemist buff เอาอย่างเดียวเนี่ย โอ้ยด่านนี้ยอมครับ เกินกำลังของผมจริงๆ มันน่าจะไหวอะแต่ว่ามัน มันไม่ไหวอะ <laughs> มันขาดเรื่องระดับ ระดับของ tier ต่างๆเนี่ยแหละ มันให้น้อยเกินไปแล้วก็จำกัดค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะ แต่ก็โดยรวมถือว่าโอเค ประมาณนี้ผมก็ถือว่า happy แล้ว เสียดาย เสียดายที่ไปไม่ถึงด่านร้อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะได้รับความสนุกสนานกันอย่างเต็มที่ ถ้าใครมีวิธีในการผ่านด่านนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกไว้ได้นะ ว่าคุณทำแบบไหน จะได้ช่วยกันแชร์ ช่วยกันให้ความรู้อ่าอย่างนั้นน่าจะดีกว่านะครับ โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมอาจารย์นี้ต้องขอขอบพระคุณในการรับชมจริงๆครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับผม